กับคำถามที่ว่าอาจารย์ไปเรียนเกษตรมาจากไหน ผมหลังๆมีคนชอบเรียกผมว่าอาจารย์ ผมก็เลยติดปากว่าอาจารย์ติดตัวมาเลย ถามว่าอาจารย์ไปเรียนเกษตรมาจากไหนอะ ไปได้วิชามาจากไหนวิชาเกษตร ผมพูดตรงๆเลย นี่คือเคล็ดลับเลย เคล็ดลับเลย ที่ผมเรียนรู้วิชาเกษตรผมทำอย่างนี้ ลองฟังดูสัก 2-3 นาที เริ่มต้นทำเกษตร ผมก็มองโลกเกษตรเป็นโลกแห่งความสวยงาม โลกแห่งการเรียนรู้ โลกแห่งการแบ่งปันนะ ชีวิต มุ่งหันเห เซมาจากงานวิศวกรรมมาทำเกษตร คิดว่าวงการเกษตรจะใสสะอาดปิ๊งเว็บอะไรประมาณนั้น ก็โดดเข้าสู่วงการเกษตร เลี้ยงเห็ด ปลูกผัก สมัยนั้นก็ทำอยู่2อย่างเนี่ย ทำตู้เห็ดอัจฉริยะกับปลูกผักไฮโดรโปนิก ด้วยความที่เราไม่รู้ เราไม่ได้เรียนรู้ด้านของเกษตรกรรมมาก่อน เราแฟนผมจบด้านเกษตรก็จริง แต่จบด้านสัตวศาสตร์ หรือองค์ความรู้ลึกๆ พื้นฐานพอมี แต่องค์ความรู้ลึกๆ ที่จะมาทำเป็นอาชีพยังน้อย วันหนึ่งผมปลูกผักได้เผอิญ มีคนสนใจเยอะ เราก็อยากจะสอนคน และเราก็อยากจะเรียนรู้ ผมก็เลยบอกว่าเราต้องเร่งรีบหาวิชา ผมไปซื้อฟาร์มผักอยู่ฟาร์มหนึ่งแถวรังสิต ผมเดินก็ไปซื้อผักเขาปลูกสวยมาก ผักนี่เต็มร้านนี่หมด ผักไฮโดรโปนิก ผมซื้อเสร็จหมดไป 3,000 เดินออกมา ถามเขามีน้องคนนึงเดินบอกอย่างนั้น ปลูกอย่างนั้น ปลูกอย่างนี้ ปลูกแบบนี้ ปลูกแบบนั้น โอ้ดีใจ แต่ ให้หลังออกมานิดเดียว มีคนแนะนำ แบบเขาเรียกอะไรนะ ให้เนี่ยดีใจ ถึงจะเป็นเด็กทำงานก็ตามแต่ พอขับรถมาเสียงโทรศัพท์ผมดัง คุณ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มปิด ใครไม่เกี่ยวข้อง ห้ามเข้าไปเด็ดขาด พูดง่ายๆเราไปถามเด็กเขาว่าปลูกยังไง กลายเป็นว่า เรากลายเป็น ยังไงอ่ะเขาไม่ชอบใจเขาไม่พอใจดีกว่า เราก็เดินออกมาแบบ ขับรถออกมาแบบหน้าแตกเลย ตอนขับรถมาเขาก็โทรมาว่าตามมา เราซื้อของไป 3,000 นะกระถามนิดหน่อยเรื่องของการปลูก เพื่อที่จะไปต่อยอดของเราได้ ผมเลยคิดในใจเลย กูจะไม่เรียนวิชาเกษตรจากใครอีก จะเรียนเอง จะศึกษาเอง จะดู YouTube เอง จะดู Google เอง จะดูคลิปจากต่างประเทศ ไม่ดูด้วยของคนไทยอ่ะ ก็คิดในใจนั้นแค้นก็แค้นลึกก็ลึก กลับมาก็รีบ โอ้โห อึดอัดเลยโดนด่ามา ทั้งที่ซื้อของหมดไป 3,000 อีกวันหนึ่งทำตู้เห็ดอัจฉริยะ ทำตู้เห็ดอัจฉริยะอยู่ดีๆ มีน้องคนหนึ่งนะ น้องคนหนึ่งชื่อนัท นัทมาหาผม บอกว่าโอ้พี่ผมเชี่ยวชาญเรื่องเห็ด ทำเห็ดเป็น ผมอยากให้พี่คุยกับอาจารย์ผมคนหนึ่ง นะ ถ้าอาจารย์จับมือเขาได้สุดยอดเลย เมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกผมอาจารย์บอกถ้าพี่สัมพันธ์เนี่ย จับมือกับอาจารย์ท่านได้นะ เก่งหนูเจ๋งที่สุดเลยกับตู้เห็ดอัจฉริยะ แล้วเขาก็สมัยนั้นโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์แบบ โอ้โหยังเสียงดังออกทางรูหูเนาะเขาก็โทรศัพท์หาอาจารย์ท่านนั้น บอกเนี่ยเจอคุณสัมพันธ์พี่สัมพันธ์เนี่ยเขาทำตู้เห็ดอัจฉริยะเขาทำแบบนั้นทำแบบนี้เขากำลังศึกษาเรื่องเห็ดผมบอก ผมก็ฟังนะด้วยความตื่นเต้นนะ แล้วสักพักผมได้ยินเสียงรอบจากในหูเขาโทรหาปรมาจารย์ท่านหนึ่งเก่งสุดในประเทศไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่อยู่ในวงการเห็ดเสียงนั้นดังเล็ดลอดออกมาเลย ให้มันมาเป็นลูกศิษย์กูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เสียงนั้น โอ้โห ผมฟังวันที่โสตประสาทปุ๊บโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอยังไม่ทันรู้จักกันเลย ให้มันมาเป็นลูกศิษย์กูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือ ความคิดที่ผมมีต่อผู้รู้ มีต่อปราชญ์หรือมีต่ออะไรดาวเลย หลังจากนั้นมาผมไม่เคยไปเป็นลูกศิษย์ใครอีกเลย ผมปฏิญาณตนทันทีเลยว่า เรียนรู้เองทำเอง โชคดีที่ผมชอบดูคลิปต่างประเทศ และชอบทดลองผิดทดลองถูก เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ตั้งต้นงานเกษตรทั้งหมด อย่าไปพึ่งพิงใคร อย่าเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปร่ำเรียนเพื่อที่จะเอาให้ได้ จงร่ำเรียนด้วยตัวเอง ศึกษาตัวเอง พัฒนาตัวเอง บางทีอาจจะเป็นโชคดีของผมก็ได้ ที่ผมเรียนรู้ศาสตร์เกษตร โดยไม่ได้ถูกคลุมด้วย อะไรที่มัน สั่งสอนกันมา ผมเรียนรู้เกษตรจากสิ่งที่ผม อึดอัดอัดอั้นเรียนรู้ตัวเอง ลองผิดลองถูก search ใน Google YouTube สารพัด Facebook เนี่ยตัวหลักเลย นะโอเคเลยครับผม เรียนรู้เกษตรแบบนี้แบบผม สู้ไปด้วยตัวเอง ตอน3กับผมสัมพันธ์พิพัฒน์บริการ สวัสดีครับผม